สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างศักดิ์ชาแนลครับผม ช่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับงานซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ทุกชนิด ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการลอกสีโดยใช้หัวแก๊สนะครับ โดยใช้หัวแก๊ส ทำไมผมต้องใช้หัวแก๊สนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมถามว่าทำไมไม่ใช้ไดร้อนนะครับ คันนี้เป็นงานปะผุนะครับท่านผู้ชมครับ รถคันนี้เป็นงานปะผุ ถ้าใช้ไดร้อนนะครับ มันจะ ร้อนช้านะครับ มันจะร้อนช้า ผมก็เลยต้องใช้หัวแก๊สนะครับ เพื่อที่จะทำการลอกสีได้เร็วขึ้น นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเหล็กบวมนะครับท่านผู้ชม สำหรับงานปะผุก็ไม่ต้องกลัวเหล็กบวมนะครับ เพราะรถคันนี้ต้องลอกสีรอบคัน นะครับ ลอกสีรอบคันแล้วก็ไล่เคาะไล่แต่งไล่ปะผุใหม่หมดเลย นะครับ ผมจำเป็นก็จะต้องใช้ หัวแก๊ส นะครับจำเป็นต้องใช้หัวแก๊ส ในการ ทำความร้อนนะครับ เพื่อที่จะลอกสีได้เร็วยิ่งขึ้น นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ใช้การมานานนะครับ ก็ร่วมๆหลาย ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ รถคันนี้ ก็สีโป๊ก็จะมีหนาบ้างบางบ้างนะครับ เป็นบางจุด นะครับ ก็ผ่านการทำสีมาหลายรอบหลายครั้งนะครับ คันนี้ ในการโป๊ในการทำสีใหม่แต่ละครั้งก็คงไม่ได้ ไม่ได้ลอกสีออกนะครับ ก็คงไม่ได้ลอกสีออก พอเที่ยวนี้ลูกค้านำมา จะทำเป็นรถคลาสสิกนะครับ ทำโชว์เลยทีเดียวนะครับ ทำโชว์เลยก็ว่าได้นะครับ ลูกค้าจะเอาไปโชว์เลยคันนี้ก็เลยต้องลอกสี นะครับ ช่างศักดิ์ก็เลยทำการลอกสีให้ อย่างดีเลยนะครับ นอกในนะครับ ในซอกในหลืบช่างศักดิ์ก็ ลอกนะครับ แล้วก็ใช้แปรงลวดถูนะครับ ตรงไหนที่มัน มีดขูดเข้าไม่ได้ ช่างศักดิ์ก็ใช้แปรงลวดถู เพื่อที่จะให้สีเดิมหลุดออกหมดนะครับ สีเดิมหลุดออกหมด เวลาทำสีใหม่ รถก็จะมีมิติยิ่งขึ้น มีความสวยงาม ยิ่งขึ้นนะครับ นี่ในขอบเบ้าถังนี่สำคัญนะครับ ในส่วนเบ้าคอถังนี่สำคัญ ช่างศักดิ์ก็ต้องในจุดอับสายตาช่างศักดิ์ก็ไล่หมดนะครับ ไล่ขูดออกหมดนี่ครับขูดไปก็เจอรอยผุไปนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้สีโป๊ค่อนข้างที่จะหนานะครับ สีโป๊ค่อนข้างที่จะหนา นี่สีโป๊หนาๆเหลืองๆเอ้ยสีโป๊หนาๆเป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นสีโป๊สามสอนนะครับในสมัยก่อน สมัยก่อนก็จะเป็นสามสอนสีชมพู เนื้อสีโป๊จะมีความแข็งมากนะครับท่านผู้ชมครับ เนื้อสีโป๊จะมีความแข็งมากนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นมีรอยสนิมด้านในนี่นะครับ มองมองเผินๆด้านนอกถ้าไม่ขูดออกจะไม่รู้เลยนะครับ มันจะไม่ดันเลยนะครับท่านผู้ชม สีโป๊สามสอนนี่ก็สุดยอดมากนะครับ สนิม ดันขึ้นมายากมากนะครับมันจะแข็งนะครับ ถ้าทุกวันนี้ก็มีสีโป๊ไฟเบอร์นะครับมีสีโป๊ไฟเบอร์ สำหรับงานคลาสสิกอย่างนี้นะครับ งานปั้นอย่างนี้ต้องใช้สีโป๊ไฟเบอร์โป๊ก่อนรอบรอบแรกนะครับ หลังจากที่พ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับก็ต้องใช้สีโป๊ไฟเบอร์ ทำการโป๊รองพื้นก่อนนะครับแล้วค่อยมาเป็นสีโป๊เหลืองนะครับทุกวันก็ ส่วนอู่ส่วนมากก็จะเป็นสีโป๊เหลืองนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับสีแดงๆที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับมีแต่สนิมเท่านั้นนะครับ ทั้งสนิมทั้งผุนะครับคันนี้ ตีเหล็กกันมันเลยครับท่านผู้ชม คันนี้ช่างศักดิ์ตีเหล็กมันเลย นะครับต้องใช้ความร้อนเยอะนะครับ ต้องใช้ความร้อนเยอะช่างศักดิ์ก็เลยใช้แก๊สเลยนะครับเพราะว่า ทั้งปะทั้งเชื่อมนะครับ ช่างศักดิ์ก็ต้องใช้แก๊สทีเดียวไม่ต้องยุ่งยากกับ ไดร้อนนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากกับไดร้อนเลยก็ใช้อุปกรณ์ ใช้หัวแก๊สทีเดียวไปเลยจบนะครับลอกสีไปด้วยปะไปด้วยนะครับนี่ตรงนี้หนามากนะครับท่านผู้ชม บางคนหลังนี่หนามากนะครับประทานอภัยนะครับที่ ท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะครับ หัวช่างศักดิ์ไปบังนะครับก็ ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเองนะครับทำเองถ่ายเองทุกอย่างก็จะประมาณนี้นะครับต้องประทานอภัยด้วยนะครับผม ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่องช่างศักดิ์ชาแนลนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ จะได้มีกำลังใจที่ดียิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ นะครับช่างศักดิ์ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามให้ช่างศักดิ์แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สุดท้ายช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ